Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
This one meter.
อันนี้ก็คือเป็นเซต ก็แขวนบนตะปูเหมือนกันนะคะ
Yes, and this one.
นี่
And that, that you need four screws, you know.
ก็ คือ ทำง่าย
It's not so good, you need four screws. Not only two, you need two and two.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Many,
อือฮึ
many holes.
โอเค อันนี้อาจจะทำยุ่งยากกว่า แต่แบบนี้จะง่ายกว่าป๊าป๊าบอก โอมา เอเชีย restaurant โอเค วันนี้จะพาโอมาไปทานบุฟเฟ่ร้านเอเชียนะคะ มาดูว่าโอมาจะชอบไหม เพราะว่าโอมายังไม่เคยมานะคะ ไม่ค่อยเยอะนะคะ อืม นี่เป็นอ่าซีฟู้ดเนาะ มีหอย มีปลา แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ
And
แล้วก็ขนสั้นๆนะคะ นิ่มมากๆนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ สีขาวกลมๆนะคะ ที่มีขนยาวๆแม่จ๋าก็จะเอาไว้ประมาณนี้เนาะ เวลาเลื่อนเก้าอี้เนาะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ เขาก็จะได้ไม่ต้องขูดพื้นของเราเนาะ แล้วก็เวลาเรานั่งก็จะแบบเออสบายเท้านิ่มๆอย่างประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ค่อยคิดหาอะไรมาวางกันต่อไปนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็กำลังกลับไปรับน้องอเล็กที่บ้านย่านะคะ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ ก็กิจกรรมในวันนี้ของเรากับย่าก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อไข่ให้ย่าก่อนนะ คะ
You have no
อ่ะฮะ
video
โอ
Visa
โอ เค
can pay too.
จ่ายวีซ่าก็ได้ จ่ายเงินสดก็ได้ เออ ดีงาม ก็คือช็อปทั่วไปตอนนี้เขาปิดแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้ที่ปั๊มเนาะเขาเปิดใหม่นะคะ เราก็จะมาซื้อไข่ให้ย่า เมื่อกี้พาย่าไปช้อปปิ้ง ย่าบอกว่าลืมไข่นะคะ
Wo sind die Eier?
อืม อันนี้จากชาวสวนโดยตรงนะคะ
Franzen.
ซื้อเองหยิบเองแล้วก็จ่ายตังเองนะคะ โอ้ มีผลไม้สดผักสดอะไรต่างๆเยอะแยะเลย
Next one was.
มีครบทุกอย่างคล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราเลยค่ะ อะไรนะ มาม่าไม่เอาอะไรเอาแต่ไข่ไปให้โอมา อือฮึโอ้ มาครั้งนี้เขามีกล้องวงจรด้วยนะคะ โอเค จ่ายตังเองแล้วก็ทอนทอนเงินทอนแล้วก็ทอนเองนะคะป๊าป๊าจ่ายบัตรแล้วเมื่อกี้เอาเครดิต
No.
อ่าฮะ
Cash.
โอเค ก็จะประมาณนี้นะ คะ
Brot haben sie auch, Knödel haben sie auch.
อ่าฮะ ชากาแฟอะไรทุกอย่างมีหมดเลย ใครขาดอะไรก็คือมาช็อปนี้ได้เลยนะคะ นี่ปั๊มเติมน้ำมันตรงนี้ก็จะมีที่ล้างรถอะไรเรียบร้อยนะคะแผงนี้นะคะสี่ยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ ก็เป็นร้อยบาทเกือบสองร้อยบาทบ้านเราเลยนะคะ ก็คือแผงนี้มีสิบฟองนะคะ ไข่ไก่สิบฟองเนาะเออ ประมาณนี้นะคะ ก็คือซื้อแบบใครขาดอะไรชั่วคราวนะคะ ก็มาหาซื้อได้ที่ร้านแบบนี้นะคะ ก็นี่คือบรรยากาศที่บ้านย่าเนาะเดี๋ยวไปรับน้องอเล็กกันค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เห็นว่าแดดจัดพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าป่ากันเผื่อได้บรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ โอเค นี่ก็คือ
Und der vier.
Oma eins, eins um und Alex vier.
กิจกรรม
Ja, aus.
กิจกรรมในวัน
Und dann ist aus.
Da ist Bummel jetzt.
ที่อยู่กับ ย่าที่มาบ้าน ย่าก็จะ
Bei der Oma.
ประมาณนี้นะคะ
Bei der Oma magst du ein Bummel machen da. Verloren.
เล่น การ์ดกัน
Bummel ist ein ganz kleines Kugel da.
อันนี้เป็น
Ja.
So Kugel, ein Kugel.
Ein Bummel ist das.
หนังสือเกี่ยวกับเห็ด
Ein kleines Kugel.
Umholen, umholen auch noch.
Muss man aber sehen.
Ja, so, ja, das ist ein
ที่
Ja.
น้องอเล็กเอามาฝากย่า
Bummel.
Das, die Oma hat ein Bummel.
นะ
Ja, jetzt,
บอกไปบอก มา
warte mal.
Du hast gewonnen.
ย่าก็ชวนไปเก็บ เห็ดพรุ่ง
Süßhaus, du hast
Eins
นี้นะคะ
gewonnen.
und zwei ist
เนี่ยเขาจะบอกไว้ เห็ดทุกอย่างเลย
Ja, du hast elf braucht man zum Gewinnen.
Sa. Du hast
Hast du gewonnen.
der Eins ist gewonnen.
Du.
Ja.
Ja, der Alex ist, der elf hättest du gebraucht und du hast ja viel mehr gehabt, ja.
เยอะมาก
Ich, ich hab überhaupt nichts gehabt.
ตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็คือพาย่าไปทานอาหารที่ร้านเอเชีย ตอนแรกย่าก็ไม่ค่อยกล้านู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่าทำไม่เป็นไม่ชอบไม่อะไรคิดไปก่อน